สวัสดีค่ะ พบกับลูกตาลเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาเที่ยวคนเดียว มาเที่ยวน้ำตกคนเดียว มีน้ำแล้วนะปราจีนบุรีค่ะ ก็ น้ำใสไหลเย็นอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลอง ถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนี่แต่ว่าน้ำใสมากๆดูสิ น่าเล่นใช่ไหม ไปเล่นน้ำก่อนนะ เมื่อกี้ <laughs> เมื่อตะกี้ค่ะ มัวแต่ถ่ายคลิปถ่ายรูป ยังไงล่ะ หันไปอีกทีไม่เจอกระเป๋าตัวเอง หันไปมองซ้ายมองขวาไม่เจอ นู่นค่ะ กระเป๋าร่วงน้ำแล้วก็ลอยไปติดโขดหินอยู่กลางน้ำกลางน้ำตกเลยค่ะ <sighs> เปียกหมดเลย จมน้ำหมดเลย แต่ดีที่ว่าล็อก ตารูดซิปกระเป๋าไว้มันก็เลย ไม่มีอะไรหล่นหาย มั้งคะ <laughs> ค่ะ มาคนเดียวสนุกจังเลย <laughs> โอเคค่ะ ขอเอากระเป๋าไปไว้ที่รถก่อนนะ รู้สึกเฟลๆนิดๆ บาย